โอเคครับ ผมขออนุญาตแก้ข่าวนะ ให้คุณอะตอมเมื่อกี้เราไลฟ์กันนะครับ เออผมไลฟ์เพื่อที่จะรีวิวตัวนี้นะครับ เป็น เอส เอส แอล สิบสอง นะครับ ทีนี้ปัญหาของมันนะ จริงๆ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรหรอก ผมอะ่ะ ผมมาโทรไปหาทาง เอส เอส แอล Thailand แล้วแล้วผมก็ทำให้ดูเหมือนเป็นเหมือนในคลิปเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่เป็นแล้ว คืออาการเนี่ยมันคือพอมันกระพริบกลับมาหน้านี้ใช่ปะแล้วที่เพื่อนๆเห็นในไลฟ์ของคุณอะตอมอะที่มันเด้งหลุดเด้งหลุดบ่อยๆอะเหมือนมันกำลังโหลดอะครับกำลังโหลดเออตัวเวอร์ชัน firmware ให้มันเต็มหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้คือมันปกติแล้วเห็นปะหลอดอะไรมันก็วิ่งปกติเลยนะครับ ผมกดไปที่ High Cut นะ กดช่องที่ หนึ่ง ตอนนี้ทำงานสัมพันธ์กันทุกอย่างนะ ไม่มีบั๊กอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ ใช้ได้หมดทั้งหมดเลยเนี่ย กด talk back เดี๋ยวผมลองกด talk เออตรงนี้ปรับได้ไหมปรับได้ talk back loop back ตอนนี้ปรับได้หมดนะครับ Bit sampling rate ก็ปรับได้ทุกอย่างมันไม่เกิดอาการบั๊กใด ๆ ทั้งนั้น ผมกด talk นะครับ ตรงนี้ก็อ่าติดนะครับ ปิดเปิดทุกอย่างเสถียรครับ เออเดี๋ยวรบกวนอาจจะรบกวนคุณอะตอมอัพคลิปนี้ให้ผมหน่อย ได้ไหมนี่ใช้ได้แล้ว คือมันเหมือนต้องลงแล้วใช้เวลานิดนึง เนาะ save นะครับ เมื่อเมื่อกี้ยัง save ไม่ได้เลยนะ ปุ่ม save ยังไม่ทำงานเลย มีแต่ save as ถ้าไปดูไลฟ์ย้อนหลังคุณอะตอมนะ Y O อ่ะลองพิมพ์ดิ แล้วก็โหลดครับ โหลดมี test นะครับกับ Y O นะขึ้นทุกอย่างเร็วมากนะครับ ตอนนี้คือคือมันโอเคครับ ขยี้นะครับ แล้วก็ขยี้นะครับอะขยี้สักทีหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเทพนะครับ ตรงๆเลย ตรงนี้แล้วว่าเจ๋งนะครับ